ยามเย็นที่ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากส้มเป็นม่วง อากาศเย็นสบายพัดอุ่ยๆ ผ่านใบไม้ในป่าเล็กๆ ยามตะวันใกล้ลับขอบฟ้า เสียงน้ำในลำธารไหลริน ดังเป็นเพลงกล่อมผู้คนให้รู้สึกสงบ ตัวเอกของเรื่องคือเด็กชายชื่อนภา เด็กน้อยผู้มีความสุขกับการฟังนิทานก่อนนอนทุกคืนจากปู่ของเขา ปู่เป็นนักเล่าเรื่องมือฉมังที่มีนิทานน่าสนใจมากมาย คืนนี้ปู่เล่าเรื่องราวของเงาประหลาดในป่าใหญ่ที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่หลงทาง นภาจดจ่อกับเสียงลึกๆของปู่ ดวงตากว้างด้วยความตื่นเต้น เสียงจักจั่นและจิ้งหรีดในสวนหลังบ้านก็เหมือนจะหยุดฟังไปด้วย ระหว่างที่ปู่เล่านิทาน นภานึกย้อนกลับไปถึงวันที่เขาหลงป่า ความกลัวในวันนั้นโถมเข้ามาอีกครั้ง ราวกับคลื่นยักษ์ เขาจำได้ว่าเปลี่ยวใจแค่ไหนที่เดินวนไปมาใต้ต้นไม้อันมืดทึบ จนกระทั่งได้เห็นเงาปริศนานั้นมาช่วยพาเขากลับบ้าน ปุ่มเสื้อของเขายังคงติดใบไม้จากป่ามาจนถึงตอนนี้ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความทรงจำที่ฝังใจ คืนนี้ปู่เพิ่มเติมรายละเอียดในนิทานว่า เงาประหลาดนั้นมีดวงตาที่อ่อนโยนเหมือนพระจันทร์ เสียงพูดที่อบอุ่นราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้า นั่งฟังอยู่ข้างกองไฟ ความอบอุ่นแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย พร้อมกับเสียงไม้แห้งแตกดังปลิวๆ กลิ่นควันผสมกับกลิ่นดินหลังฝนตกทำให้รู้สึกคุ้นเคยและปลอดภัย ในระหว่างที่นิทานดำเนินไป ปู่หยิบจานข้าวเหนียวมูนขึ้นมาแบ่งให้หลาน ก้อนข้าวเหนียวอุ่นๆ นิ่มๆในมือ ส่งกลิ่นหอมของมะพร้าวและน้ำตาลปีบ นภากัดข้าวเหนียวทีละน้อย ขณะที่ใจยังลอยตามเรื่องราวของปู่ รสชาติความหวานกระจายไปในปาก ราวกับความหวานของเรื่องราวที่กำลังฟัง ปู่ยังเล่าต่อถึงตอนที่เงาประหลาดช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งที่ตกน้ำ เสียงน้ำกระเซ็นเหมือนเสียงปรบมือของผีเสื้อกลางคืน ปู่กล่าว ขณะชูมือเลียนแบบการกระเด็นของน้ำ นภาจินตนาการตาม เห็นภาพเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นเอง เหมือนเมื่อครั้งที่เขาเคยช่วยแมวน้อยขึ้นจากท้องร่องหลังบ้าน ความรู้สึกอิ่มเอมในใจนั้นยากจะบรรเลง ฉากสุดท้ายของนิทาน ปู่เล่าถึงวันเวลาเดินทางผ่านไป เงาประหลาดค่อยๆจางหายเหมือนหมอกยามเช้า แต่ความทรงจำเกี่ยวกับมันยังคงชัดเจนในใจผู้คน เสียงปู่ค่อยๆลดต่ำลงจนแทบจะเป็นเสียงกระซิบ เสมือนต้องการให้เรื่องราวจบลงอย่างนุ่มนวลเหมือนการปิดหน้าต่างหน้าหนาว เมื่อนิทานจบลง นภาหายใจออกยาวๆด้วยความปลื้มปีติ แสงจากตะเกียงน้ำมันที่ส่องแสงเรื่อๆบนโต๊ะไม้เริ่มหรี่ลงตามเวลา เขารู้สึกขอบคุณปู่ในใจที่มอบความอบอุ่นเช่นนี้ทุกคืน ค่ำคืนนี้เหมือนทุกคืน แต่ก็พิเศษเสมอ เพราะทุกคำที่ปู่เล่านั้นเปี่ยมด้วยความรักและภูมิปัญญา ก่อนจะหลับตานภามองเห็นเงาสะท้อนของต้นไม้บนผนังห้องผ่านแสงตะเกียง มันทำให้ยิ้มได้ เพราะบางทีเงาประหลาดในนิทานอาจไม่เคยไปไหนเลย มันแค่เปลี่ยนรูปร่างเพื่อคอยอยู่กับเราในรูปแบบอื่นๆ ตลอดไป